ตอนนี้นะครับ Wanda Software นะครับได้ spoil อัปเดตหน้ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้นะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะไปดูกันเลย
เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักฮิตตาสาวเอ๋ยคนรายคู่ขาด
1. ระบบการเล่นออนไลน์ ตอนนี้นะครับทาง Wanda Software นะครับได้ประกาศมาแล้วนะครับว่าอัปเดตหน้านะครับจะมีการเล่นออนไลน์แบบ multiplayer ครับทุกคนความฝันเราเป็นจริงแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่ามันจะสนุกแน่นอนนะครับใครที่อยากเล่นกับผมนะ ก็เตรียมตัวไว้เลยครับผมนะได้เล่นกันแน่นอนนะครับ แต่อย่ามาเกรียนก็พอนะโอเค 2. เพิ่มพ่วงคู่ เกม Trucker of Europe 3 นะครับได้มีการเพิ่มพ่วงคู่มาก็คือ double พ่วงนั่นเองนะครับนะก็จะเป็นพ่วงที่แบบเป็นหางอ่ะนั่นไงตามภาพนะครับเป็นหางเนาะ นะครับน่าจะสุดยอดมากเลยนะครับถ้ามันเข้ามาจริงเนี่ยโอ้โหอยากเล่นอยากเล่นเนี่ย นะครับน่าจะพ่วงหนักพอสมควรนะทำรถไฟพ่วงคู่ได้ไหมอ่ะมาดิ <laughs> ตายบอกเลยรถไฟพ่วงคู่อ่ะ240 กว่าตัน 3. เพิ่มระบบจ้างคนขับช่องทางหาเงินของเราอีกช่องทางหนึ่งมาแล้วนะครับเป็นระบบจ้างคนขับเนาะจะให้คนขับนะครับมาขับรถวิ่งงานแทนเรานะฮะทำให้เราได้ตังค์เยอะขึ้นด้วยนะ เรามานานแล้วเนี่ยนะจากการที่ผมเคยเล่นใน Truck Ultimate มานะครับนี่ระบบคนขับคือดีมากอะแบบไม่ต้องทำงานก็ส่งรถไปวิ่งให้หมดนะฮะยิ่งใครมีรถมากนะครับนะยิ่งดีเลยนะนี่ผมกำลังซื้อกว้านซื้อรถทุกรุ่นอยู่นะซื้อเยอะนะครับนะเวลาคนขับมาจะได้ใช้สะดวกเนาะโอเค สุดยอดไปเลย 4. เพิ่มด่านเก็บเงิน ใครที่เล่นเกมนี้นะครับก็เตรียมตังไว้เยอะนะครับ Trucker Europe 3เนาะเพราะจะมีการเพิ่มค่าทางด่วนขึ้นมานะครับไม่รู้คิดตามอะไรนะน่าจะแบบราคาเดียวกันหมดนะครับให้ทุกคนนะครับเตรียมตังไว้เพิ่มด้วยนะฮะสำหรับจ่ายค่าทางด่วนเนาะก็ไม่น่าแพงมากนะครับทุกคนหรือว่าเก็บตังค์เผื่อๆไว้ก่อนนะเผลอๆตังค์ก็ติดลบอย่างเงี้ยแล้วเรามาเล่นแบบก็เก็บทางด่วนหมดตัวแน่ๆนะฮะ 5. เพิ่มของตกแต่งภายในห้องคนขับ และก็ในอัปเดตนี้ครับ Trucker of Europe 3นะครับสามารถแต่งห้องคนขับได้แล้วนะฮะแต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเกมนี้นี่เขาจะเอาของตกแต่งอะไรมาบ้างเนาะ ผมว่าก็อย่างน้อยครับอย่างน้อยต้องมีไฟอะไรบ้างนะแบบมีพัดลมแอร์อะไรแบบเนี้ยเหมือน Truck Ultimate เขามีโทรศัพท์ให้เขามีม่านให้ด้วยนะของเขาอ่ะผมว่าน่าจะมีม่านเหมือนกันนะน่าจะมีหลายๆอย่างเลยนะครับนะมีพัดลมด้วยโอ้มีแอร์มีวิทยุนะมีแก้วน้ำ นะครับเดี๋ยวขอให้แบบมีแบบ เครื่องเล่นเพลงอ่ะแบบมีแบบตู้เปิดเพลงอ่ะเปิดในรถได้อ่ะไม่อยากฟังจากเรดิโออยากฟังเพลงนะฮะ 6. เพิ่มอีเวนต์ถนน ตามใน Discord นะครับของ Wanda Software ที่เขาเขียนว่า Event Road Update อ่ะผมก็เดานะครับน่าจะเป็นแบบอีเวนต์เกี่ยวกับถนนเลยพันเนี้ยผมว่าน่าจะมีโหมดแข่งรถแน่ๆเลย ใครเอาโหมดแข่งรถมาเดี๋ยวกูเอาสแกนเนี่ยไปแข่งเลยนะฮะเรื่องความเร็วเดี๋ยวผมชอบอยู่แล้วนะน่าจะมีอีเวนต์อื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นแบบอยากให้มีอีเวนต์แบบขนของอะไรอะทุกทรายอะไรเงี้ยแข่งถมอะไรเงี้ยนะเหมือนเกม Truck Ultimate ก็มีนะอยากรู้จังนะครับว่ามีอีเวนต์อะไรบ้างเนาะโอเคครับผมขอหนุกนะกันนะฮะอีเวนต์แบบนี้นะชอบชอบ 7 เพิ่มโหมด game mode โหมดเกมโปรดนะครับทุกคนนะครับก็น่าจะเหมือนแบบ Minecraft อะไรเงี้ยที่ว่าแบบอะไรทุกอย่างก็ไม่จำกัดนะฮะสามารถเสกอะไรได้หมดเนาะสามารถปรับเวลาได้นะครับก็น่าจะเหมือนกันนะครับ Trucker Europe 3เนี่ยน่าจะปรับเวลาวิ่งงานได้ปรับสภาพอากาศได้ฝนตกหรือแดดออกเนื้อก็ปรับเวลาได้ผมอยากให้มันปรับเวลาได้นะผมขี้เกียจรอกลางคืนอ่ะเวลาถึงกลางคืนที่ผมต้องรออ่ะรอประมาณ15นาทีกว่าถึงกลางวันโคตรนานนะทุกคนนะ นะแต่ไม่นานหรอก5นาทีมั้งแต่ผมคิดว่านานเองนะฮะอยากให้ปรับได้นะครับอยากวิ่งกลางวันตลอดนะครับโอเคครับผม8เพิ่มแผนที่ใหม่เห็นว่าจะมีการเพิ่มแผนที่ใหม่นะครับระหว่างเมืองเนาะ ไม่รู้จะเพิ่มเมืองไหนมั่งนะครับแต่ผมว่านะไอทางที่เมืองแอโรโลมันจะมีทางหนึ่งไว้ปิดอยู่ผม ว่าน่าจะเปิดทางที่แอโรโลนะครับน่าจะเป็นถนน2เลนแคบๆเลยนะนะ ถ้าเปิดจริงๆนี่แบบผมจะเอารถไปขับเลยมันแคบอ่ะแล้วมันแบบชันด้วยนะครับนะน่าลองนะฮะแต่ไม่รู้จะมาไหมนะเมืองนี้นะ9เพิ่มระบบการจราจรและยานพาหนะใหม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเกมนี้มันจะเพิ่มไอ้รถใดเข้ามาแล้วนะไอ้ผมเดานะครับน่าจะแบบเพิ่มยานพาหนะเล็กๆน้อยๆอ่ะที่เป็นแบบรถ10ล้ออะไรแบบเนี้ย6ล้ออย่างเงี้ยถ้าเพิ่มมาจริงนี่ผมกราบเลยเกมนี้นะ mod รถบรรทุก10ล้อแม่ลูกนี่ขอทีเถอะนะได้เรียว Truck Simulator เขามีแล้ว Truck USA Evolution ก็มีแล้ว Euro Truck ก็มีแล้ว Bus Indo ก็มีแล้ว Trucker Europe 3จะมาตอนไหนเนี่ยฮะ <laughs> ความในใจล้วนๆเลยครับตอนนี้นะมันความในใจผมเพ่นี่อยากได้อยากกลับนะ
สาวโนราจากมาอยู่กรุง ลืมแดนโนรานังลุง ลืมกลองตุง ลืมทง ลืมนา เคยซื้อทั่วกัว นุ่นจากหน้าโรงโนรา